คำนาซีฮัตที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำ จากท่านอีหม่าม ซาฟีอี รอฮีมาฮุลลอ หนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเรียน คุณก็จะต้องทนรับความขมขื่นของความไม่รู้โง่เขลา สอง อย่ารักคนที่ไม่รักพระเจ้า หากพระเจ้าเขาสามารถทิ้งได้ แล้วคุณละ สาม ผู้ใดต้องการจุดจบที่สวยงาม ฮุดนุ่นคอตีมะ ขอให้เขานึกถึง และมองเพื่อนมนุษย์ดีเสมอ สี่ ดุอาของผู้ที่ทำการละหมาดตะฮัจญุด เปรียบเสมือนลูกศรที่ปรับไปยังเป้าหมาย ห้า ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่ท่องจำ แต่เป็นสิ่งที่สามารถมาใช้ประโยชน์ หก คนที่นาซีฮัตคุณอย่างลับๆ เขาก็เรียกว่านาซีฮัตคุณจริงๆ ใครก็ตามที่นาซีฮัตคุณในที่สาธารณะ เขาเรียกว่าดูถูกคุณ เจ็ด มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังคงอยู่ในความประมาทเลินเล่อ ในขณะที่ผ้าห่อศพกำลังถูกทอขึ้นมา แปด จงทำให้อาคีเราะห์ปรโลกอยู่ในหัวใจของคุณ โลกอยู่ในมือคุณ และความตายในสายตาของคุณ เก้า จงพูดตามที่คุณต้องการ ดูหมิ่นเกียรติของฉัน ความเงียบของฉัน ต่อคนที่ดูหมิ่น มันมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตน นั่นแหละคือคำตอบ และมันไม่ได้หมายความว่าฉันไม่มีคำตอบโต้ใดๆ เพียงแต่มันไม่เหมาะสมที่สิงโตจะรับใช้สุนัข สิบ การทำอามาน การงานที่หนักที่สุดมีสามประการ การทำทาน ในขณะที่ทรัพย์นั้นมีน้อย หลีกเลี่ยงการผิดศีลธรรมเมื่ออยู่คนเดียว แม้ไม่มีใครอยู่ พูดความจริงต่อหน้าคนอื่นที่เราเกรงกลัว สิบเอ็ด คนที่ยิ่งใหญ่ คือคนที่มีความสามารถในการซ่อนความยากจนของเขา เพื่อให้คนอื่นคิดว่าเขามีความพอเพียง เพราะเขาไม่เคยร้องขอ สิบสอง คนที่ยอดเยี่ยม คือคนที่มีความสามารถในการซ่อนความโกรธแค้น เพื่อให้คนอื่นคิดว่าเขารู้สึกพอใจ สิบสาม คนที่ยิ่งใหญ่ คือคนที่มีความสามารถในการซ่อนความทุกข์ยาก เพื่อให้คนอื่นคิดว่าเขามีความสุขเสมอ สิบสี่ เมื่อคุณมีเพื่อนที่ช่วยให้คุณเชื่อฟังพระเจ้าแล้ว จงกอดเขาไว้ให้แน่น อย่าปล่อยไป เพราะการได้เพื่อนที่ดีนั้นเป็นเรื่องยาก แต่ในขณะที่การปล่อยไปนั้นเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้ เนื้อหาบทความฝันหวาน เก้าสิบ